ค่ะว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมกำลังมองหาของตกแต่งบ้านค่ะ มีงานดีๆนะคะ มาแนะนำนั่นก็คืองานสถาปนิกปี 56 นั่นเองนะคะ ที่เขาจะรวบรวมทั้งนวัตกรรมค่ะข้าวของเครื่องใช้ของแต่งบ้านที่เรียกว่าเป็นหัวคิดแบบทันสมัยฝีมือคนไทย
ครับ นวัตกรรมเยอะแยะก็บอกคนไทยเวลาที่คิดถึงเรื่องสิ่งความคิดสร้างสรรค์นะครับเราไม่แพ้ชาติใดนะครับปีนี้คอนเซ็ปต์เรียกว่า
ค่ะ ใช่แล้ว
borderless ไร้พรมแดนทางความคิดด้วยนะ
โอ้โห นะเป็นยังไงนะคะพาคุณผู้ชมไปชมงานก่อนเลยค่ะ
ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่บูธของ windsor เครือ SCG ซึ่งดิฉันกำลังสะดุดตากับความพิเศษของประตูและหน้าต่างของที่นี่เป็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะประตูบานนี้ที่มีความสูงถึง 3 เมตรด้วยกัน แต่ความพิเศษของประตูและหน้าต่างของที่นี่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปสอบถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในกันค่ะ
ไฮไลท์ที่เป็นการใช้งานของเราก็จะมีอยู่ 2 ตัวหลักๆ ก็คือ 1 คือหน้าต่างบานเปิด ที่เราสามารถแง้มเอาไว้ได้ขณะที่ยังคงล็อกอยู่ จึงทำระบบที่ล็อกได้ 2 ระดับ สามารถล็อกเอาไว้แต่ก็ยังคงแง้มระบายอากาศได้ครับอีกบานหนึ่งก็คือหน้าต่างบานเลื่อน สามารถเลื่อนเปิดบานได้โดยที่ไม่ต้องเปิดมุ้ง คุณสมบัติของประตูหน้าต่างที่สำคัญ คือการป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอก การป้องกันการรั่วซึมของน้ำและอากาศ สุดท้ายก็คือเรื่องของคุณสมบัติในการกันความร้อน แล้วก็ที่สำคัญทั้งหมดผลิตจากสูตร Windsor Advanced Vinyl ใช้ไปนานๆแล้วจะเหลืองหรือเปล่า เราได้ผสมสารป้องกันรังสี UV มากขึ้นเป็นพิเศษ การันตีได้ว่าสินค้าของเราสามารถใช้งานได้นาน อย่างเช่นกรณีน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีประตูหน้าต่างดำกันไปเป็นแถบเลย เราเลยมีการปรับปรุงสูตรของเราให้สามารถป้องกันปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดคราบดำนี้ได้
ภายในงาน windsor ยังนำประตูหน้าต่างรุ่น Ready ซึ่งเป็นประตูหน้าต่างสำเร็จรูปพร้อมติดตั้งมาจัดแสดงให้ชม สำหรับผู้ที่สนใจนวัตกรรมใหม่ๆ สามารถเข้าชมได้ในงานสถาปนิก 56 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมศกนี้ค่ะ
นะคะใครสนใจไปกันได้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ
ก็เริ่มต้น 30 เมษายนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมก็คือถึงวันอาทิตย์นี้นะครับคอนเซปต์งานครับผมชอบมากเรียก
ค่ะ
borderless ไร้พรมแดน แข่งขันแต่แบ่งปัน นะครับได้คุยกับประธานจัดงานในครั้งนี้ก็คือคณบดีคณะสถาปัตย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์รชตชมพูนิชแกบอกว่ามีกิจกรรมจำนวนมากมายโดยเฉพาะเรื่องของนวัตกรรม
ค่ะ
นอกจากนี้ก็บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยไม่ใช่แค่ประเทศไทยแล้วนะครับเราไร้พรมแดนเพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคอาเซียน
ค่ะ
อย่างเต็มรูปแบบแล้วด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยอีกประเด็นนึงเรื่องของปศุสัตว์ไทยนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของบ้านเราและมีงานมหกรรมปศุสัตว์ด้วยจะเป็นอย่างไรเราพักสักครู่เดี๋ยวติดตามครับ
ได้ยินเสียงกระตากกระตากอยู่ข้างหลังแล้ว
แม่ก็มี